สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chatgen channel by ครูแหม่มนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเราจะพาท่านผู้ชมนะคะมาที่ KB Kangaroo brahmans farm นะคะท่านผู้ชมค่ะอยู่ที่บ้านส้มปล่อย ตำบลเมืองยางอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานี่เองค่ะอยู่ไม่ไกลจากคุณแหม่มเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ได้มีโอกาสดีเนาะคุณแหม่มได้มาเยี่ยมเยียนและก็มาแวะเวียนเยี่ยมพี่อ้อกับพี่ตุ๊รวมไปถึงแฟนของพี่อ้อซึ่งเป็น
ครับ ครับ
ชาวออสเตรเลียท่านผู้ชมค่ะเป็นฟาร์มของชาวออสเตรเลียที่อยากเลี้ยงวัวนะคะเดี๋ยวเราเริ่มเดิมทีว่าที่นี่ก่อตั้งได้ยังไงก่อตั้งได้นานหรือยังเดี๋ยวคุยกับพี่ตุ๊เลยเนาะพี่ตุ๊คะฟาร์มของ
ครับ
KB Kangaroo brahmans farm นี่เปิดก่อตั้งแต่ ปีไหนคะพี่
63ครับ
ปี 63รวมก็คือ1ปีแล้ว
ครับ ได้ 1 ปีพอดีครับ
ค่ะ1ปีแล้ว
ครับ
แรกเริ่มเดิมทีเป็นความคิดของใครคะที่อยากจะก่อตั้งฟาร์มพี่อ้อคะ
เป็นความคิดของแฟนนะคะ
ของ
เป็นความคิดของแฟน
จ้ะ
เป็นความคิดของแฟนอยากจะเลี้ยงวัวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะใช่ค่ะ
เขามีความสนใจอย่างนี้เหรอคะพี่อ้อ
ใช่ใช่
ก็เลยไปซื้อมา
ค่ะไปซื้อมา คันแรกสองตัวก่อน
ไปดูทางนู้นเลยก็ได้ค่ะไปดูทางนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะแรกเริ่มเดิมทีเดี๋ยวพี่อ้อเนี่ยแฟนพี่อ้ออยากเลี้ยงเนาะพี่อ้อเนาะ
จ้ะจ้ะ
ก็เลยไปซื้อวัวตัวแรกมาเป็นวัวตัวนี้ใช่ไหมคะพี่อ้อ
จ้ะจ้ะใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นวัวเพศผู้
จ้ะ
ค่ะ
ซื้อมาตั้งแต่เขาได้3 เดือนนะคะ
ตั้งแต่3 เดือน
จ้ะแล้วก็ฝากเขาเลี้ยง
อ๋อฝากเขาเลี้ยง
จ้ะฝากเขาเลี้ยงไว้
แล้วก็ได้ยินข่าวว่าเป็นระดับเกณฑ์ประกวดเลย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ได้รางวัลอะไรบ้างคะ พี่ตุ๊เอา
ได้โคราชรางวัล
รางวัลอะไร
ได้ที่สองของ ไอ้รุ่นเขาครับตอนนั้นยังไม่ถึงปี
อ๋อ ค่ะแล้วก็ที่บุรีรัมย์ได้ยินข่าวว่ามีข่าวดีด้วย
ครับ
ได้รับรางวัลอะไรคะ
รางวัลไอ้ที่หนึ่งของไอ้
ในคลาสเหรอคะอ๋อ winner class winner นะคะเป็นแชมป์ของชั้นเนาะ
คาร์ฟเขาครับนั่นแหละ ครับ ครับใช่
จ้ะ
นะคะปีนี้ได้เป็นแชมป์เลยนะคะตัวผู้นะอายุประมาณเท่าไหร่ละคะพี่
ครับ ครับ 18 เดือนครับ
18 เดือนอ๋อพี่อ้อมมีโปรเจกต์อะไรจะรีดน้ำเชื้ออะไรไหมคะหรือว่าจะยังไงสำหรับ
ครับ
ค่ะ
วัวตัวนี้
ค่ะรีดน้ำเชื่อค่ะ
อ๋ออยากรีดน้ำเชื้อใช่ไหมคะอ๋อแล้ววัวตัวต่อมาล่ะคะพี่อ้อเป็นฝั่งนู้น
ค่ะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ ซื้อมาฝากเขาเลี้ยงคือกันตอนนั้นยังไม่ได้ ทำฟาร์มนะคะฟาร์มยังไม่เสร็จนะคะ อ่า
เป็นวัวเพศเมีย
จ้ะเพศเมีย
ท้อง
ท้องค่ะ
ซื้อมาคือท้องใช่ไหมคะตอนนี้คลอดลูกแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ครับ
เป็นตัวเมียหรือตัวผู้ครับพี่อ้อคะ
ตัวเมียค่ะ
มี
เป็นตัวเมียโอ้โหโชคดีมากนะคะเพิ่งได้กี่เดือนคะลูกของเขา
ค่ะ ชื่อ 3 เดือนแล้วค่ะ
3 เดือนแล้วเนาะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นแรกเริ่มเดิมทีจะเป็นของวัวอเมริกันบราห์มัน
ค่ะ
แต่ต่อมาแฟนพี่
ได้นำเขาของไอออสเตรเลียค่ะ
ค่ะ
วัวออส
เป็นวัวออสเตรเลีย
ค่ะ
ซึ่งเป็นพันธุกรรมที่เป็น วัวประเทศของพี่แฟนพี่ถูกไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ทั้งหมดกี่ตัวคะพี่อ้อคะ
8ตัวค่ะ
8ตัว
ค่ะ
8ตัวในอายุเท่าไหร่คะที่นำเข้ามาตอนนั้น
14เอ้ยตอนนั้น
มาที่แรก
มาที่แรกหย่านมนะคะ
หย่านม
4-5 เดือนเนี่ย
โอ้ทั้งหมด8ตัว
ค่ะ
โอ้มาเลยที่จากสั่งตรงจากออสเตรเลียมาเลย
จ้ะ
มาที่เมืองไทยเพราะว่าแฟนพี่เป็นชาวออสเตรเลียเนาะก็เลยชื่นชอบในพันธุกรรมของ
ค่ะค่ะ
อเมของบรามันออสเตรเลีย
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็นำมา8ตัวนะคะท่านผู้ชมค่ะมีแต่สีสวยๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปชมและอีกอย่างนะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้มีข่าวดีสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังจะมองหาวัวนะคะจะนำไปต่อยอดไปเลี้ยงนะคะวันนี้พี่อ้อนะคะ KB Kangaroo brahmans farm เปิดนะคะเปิดราคาให้กับท่านที่สนใจนะคะในวัวบรามัน ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ละตัวแต่ตอนนี้เราไปพูดคุยกันกับแฟนของพี่อ้อก่อนเนาะว่าเขามีแนวคิดยังไงทำไมถึงอยากมาเลี้ยงนะคะ
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มกันเลย
Okay, hello. Welcome to the Kangaroo Brahma Farm.
Yeah.
I have some beautiful Brahma heifers for sale, which I've flown in
อือฮะ
from Australia. Before I had the Brahman breed of cattle, I had a Poll Hereford cattle in Australia. And of course, they don't do so well, particularly here in the wet tropics, and I had to find a breed that was perfect for it, and that was the Brahmas. Now, I had two choices to bring them here. One was from the US of A and one from Australia. I decided on the Australia ones for the fact that they range on very large acreages or rise, very big compared to a lot of the USA studs, which are on smaller acreages. The overriding factor for these cattle is their genetics. Now, these females, their progeny that will be superior than most around. The fact that they give more milk to their babies, richer milk for their babies. The babies grow very, very quick.
อือฮึ
They are healthy, and the breeding longevity of these beautiful Brahmins surpass about 19, 20 years.
อืม
So you get a lot out of these Brahmas. I hope to continue. We've been doing this for about a year, and the latest shipment came in November of 8 glorious red heifers. And these are the ones that are going to go for sale.
The difference between these heifers and other ones you may see in Thailand.
ได้อยู่เนาะ
The major difference between
พูดยาวพูด
นี่
the Australia cattle, which I brought here, and many of the Thailand cattle that are already here, is that they are
ตัดสิน
very even in appearance, a beautiful deep red color,
อือฮึ
and they were born on massive acreages of rye. Some of the rye farms, 375,000 rye, or 1,500,000 acres. These cattle are tough and they can do very well, even on poor feed
อือฮึ
and very hot conditions.
อือฮึ
So if you're looking for a glorious line of cattle, come here and see me. The difference between these and some other Brahmas, these are the Mercedes-Benz of cattle, and the other ones are Suzukis. Thank you, and good luck.
โอเค
Yeah.
ค่ะ อืมต่อเลยก็ได้ มันขึ้นไปไหม
ค่ะ
โอเค อ่ะ
Mom, you understand?
เออโอเค เดี๋ยวพี่จะให้พี่อ้อนนะคะพูดโดยสรุปย่อๆเนาะนะคะว่าสิ่งที่แฟนพี่พูดเนาะ
ค่ะ ค่ะ แกแก
ทางนี้อ่ะ
แกจะแนะนำเรื่องวัวที่นำเข้า
เอาใกล้ๆเลยค่ะ
แนะนำวัวที่เอาวัวมานะคะแล้วที่ฟาร์มนั้นเขา
ค่ะ
take ดูแล
ดูแล
เท่าไหร่ไร่ไม่รู้ <laughs> ที่แกพูดว่า3,000กว่าไร่หรืออะไรเนี่ย
เออ ค่ะ
ประมาณนั้นแล้วก็ มีแบบ วัวเขาโตเขาใหญ่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะตัวเขาใหญ่เนาะ
ค่ะค่ะ
นะคะ แล้วตอนนี้ทางพี่อ้อเนาะ
ค่ะ
จะเปิดแบ่งเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะเปิดแบ่งนะเมื่อกี้เป็นคลิปแนะนำฟาร์มนะคะเดี๋ยวต่อไป
ค่ะ
คลิปต่อไปจะเป็นการเปิดแบ่งวัวพันธุกรรมดีๆจากออสเตรเลียให้กับท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าค่ะ